สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ จุดกางเต็นท์ สวนสุพรรณีนะฮะนครนายกนั่นเองโอ้โหบรรยากาศดีมากและน้ำใสมากเลยสะท้อนสวยงามเลยทีเดียว นี่ครับก็จะอยู่ ทางมาน้ำตกสาลิกานั่นเองนะฮะ เป็นจุดกางเต็นท์กึ่งร้านอาหารนะฮะ เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะ แต่ถ้าคนไม่เยอะก็สามารถที่จะมากางได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูมุมที่มันเป็นจุดกางเต็นท์เลยแล้วกัน เนี่ยก็สามารถถ้าคนไม่เยอะก็มากางได้นะบริเวณนี้นะฮะน้ำใสมาก เนี่ยโอ้โหไม่รู้เห็นไหมนะอยากให้เห็นน้ำมันใสมากๆเลยนะฮะ ใสสุดๆไปเลย นี่นะฮะสวยงามเลยทีเดียว บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ เป็นแอ่งนิดนึงนะมันก็จะมีโซนลึกโซนตื้นอันนี้เป็นแอ่งนิดนึงนะฮะเพื่อจะใครอยากเล่นน้ำที่มันลึกหน่อยแต่ก็ลึกแค่เอวนะฮะ นี่เลยฮะนี่ก็จะเป็น น้ำสวยมาก นะครับอันนี้เป็นโซนร้านอาหารนะฮะแล้วก็สามารถที่จะกางเต็นท์บริเวณนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยตอนนี้สามารถกางได้หมดเลยนะครับ <coughs> แต่ว่าโซนนี้ก็จะ <coughs> ติดกับถนนนะบางทีอาจจะได้ยินเสียงรถบ่อยๆหน่อยแต่ถ้าไปกางด้านในก็จะบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนี่เข้าไปดูนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศด้านในนะฮะ โอ้ยอยากให้เห็นน้ำใสสุดๆรู้จะเห็นไหมนะ เนี่ยโอ้โห โอ้ที่นี่ข้อดีคือ น้ำเนี่ย คือรวมตัวเป็นตัวยูเลยนะ เนี่ยอันนี้เป็น ที่เขานะฮะเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำ ลำธารไปเรื่อยเลย นะฮะ เนี่ยแล้วก็โยงมาถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเลี้ยวไปทางนู้น โอ้โหโอเคมากนะที่นี่ผมว่าแบบติดน้ำนี่ work แล้วน้ำใสมากๆอ่ะ แม่ผมจะหามุมไหนที่มันไม่สะท้อนแสงเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะฮะ นี่ให้ดูมุมนี้อีกรอบหนึ่ง นะฮะ เนี่ยฮะโอ้โห มัน work สุดๆเนี่ยฮะ แล้วโซนนี้นะบรรยากาศดูแตกต่างจากเมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบเขื่อนเขื่อนปูนปูนฮะนี่ก็จะเป็นแบบแนวธรรมชาติธรรมชาติมากเลยนะ โอ้โหสุดยอดมากอะ นะครับเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะกางเต็นท์บริเวณข้างบนนะตรงเนี้ยแนวนี้อ๋อไม่น่าเขาบอกคนส่วนมากก็จะมากางฝั่งนี้ด้านในนี่มีต้นไผ่ด้วยอันนี้ที่เราได้ยินเสียงอยู่เนี่ย อ๋อแล้วบริเวณนี้น้ำลึกนิดนึง โอ้มีปลาด้วยนะ เดี๋ยวนะให้ดูเห็นไหมเนี่ย น้ำลึกนิดนึง โอ้แต่ตรงนี้น่าจะไม่นิดนึงนะ ตรงนี้น่าจะลึกแบบ มิดหัวเลยอะ <laughs> แต่โอเคนะผมว่า นี่พอเห็นถึงความใสของน้ำนะฮะ โอเคเลยอะ นี่ครับเรามาดูด้านบนกันบ้างนะฮะ นี่เลยด้านบนก็จะเนี่ยร่มรื่นพอสมควรนะฮะเหมือนสวน เนี่ยเราก็สามารถกางเต็นท์บริเวณเนี่ยตามแถวเนี้ยได้หมดนะครับมีไฟพ่วง นะครับแล้วก็ นั่นเป็นห้องน้ำ นะครับโอ้ยบริเวณก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสามารถกางได้อีกเยอะเลย เนี่ยฮะแหมมุมนี้ก็ work ดูบรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เดี๋ยวผมจะลงไปได้ไหมเดี๋ยวผมลงไปดีกว่า นี่เลยแล้วก็มีแบบ โซนที่มันเป็นแบบ ฝายเบาๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งโอเคมากเลยนะ เนี่ยฮะ นะฮะแล้วเราก็กางเต็นท์กันด้านบนนั้น เนี่ยฮะเราก็กางเต็นท์กันบนนี้ได้เลยนะฮะติดกับน้ำแบบ work แล้วดูร่มรื่นนะฮะนี่เวลาประมาณเที่ยงคิดดูดิ ยังดูร่มรื่นสักขนาดนี้ โอ้โหมุมนี้เจ๋งมากเลย ก็ค่ากางเต็นท์ประมาณนี้นะฮะเหมา 1เต็นท์เล็ก200 บาทนะฮะ ก็จำกัดประมาณ3คนน่ะแล้วก็ไฟพ่วงอีก100 บาทนะฮะ หรือตีง่ายๆก็คือ ถ้ามา3คนก็300 <laughs> นั่นเอง ถ้าเต็นท์ใหญ่ก็300 บาทนะฮะไฟพ่วงก็เป็น400นั่นเองงงไหม ประมาณนี้นะ โอ้ยโอเคเลยถือว่าโอเคนะถ้าแต่ถ้ามาคนเดียวอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะฮะ โอเคอ่ะโหผมว่ามุมนี้ผมชอบมากเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้นะฮะจากถนนเนี่ยเข้ามาในนี้เงียบเลย นี่นะฮะโอ้โห feel มันดีมากอ่ะ แล้วน้ำมันโคตรใสเลยอ่ะ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ โอ้โหน้ำใสมากอ่ะ แนะนำเลยนะฮะ นี่ให้ชมบริเวณนี้จะเห็นถึงความใสของน้ำ มองเห็น เฮ้ยมีปลาด้วยเหรอ นั่นปลาเปล่าอ่ะ นะฮะดูดิฮะโอ้โหความใสของน้ำมันแบบ สุดๆอ่ะ เจ๋งว่ะที่เนี่ย เป็นมาทางน้ำตกสาริกานะฮะ โอ้ยโอเคเลยอ่ะ แล้วน้ำมาในปริมาณกำลังดีมากเลย นี่ให้ชมด้านบนอีกครั้งนะอันตรงนี้ก็คงจะเป็นเหมือนนั่งทานอาหารนะ เป็นนั่งแคร่นั่งเล่นน้ำอะไรอย่างนี้นะ แต่เข้ามาก็คงจะต้องเสียค่าเล่นน้ำนิดนึงนะผมว่า แล้วก็มากางเต็นท์กันแบบนี้ซึ่ง work อ่ะเนี่ย work สุดๆโอ้โหมันใช่เลยว่ะที่เนี้ย คนไม่เยอะมากนะ โอ้โหดูสิครับ แม่ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ